หลายท่านหลายคนรู้จักกันดีนะครับ อาจารย์ประสิทธิ์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะครับจ่าประสิทธิ์ครับพี่น้องครับ
อ้าวฟังเพลงก่อนนะครับน้ำตาจ่าประสิทธิ์ครับ อ้าวมาเต้นกันสนุกสนุกหน่อยนะครับ เดี๋ยวตู่จตุพรตามมาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย รักเสื้อแดงไม่เปลี่ยนแปลงร่วมสู้ด้วยกัน สู้ฝ่าฟันเพื่อประชาธิปไตยรวมเรียกร้องรวมปกป้องสิทธิคนไทยเผด็จการยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้อายุติธรรม
ขอบคุณครับ
มาวันหนึ่งจ่าประสิทธิ์ต้องปวดกะโหลก ถูกย้ายโยกคำสั่งฟังแล้วน่าคำขึ้นเวทีคนเสื้อแดงภาพพจน์ไม่งามคนไทยตาดำๆถูกเหยียบย่ำทำเฉยได้ไง ตำรวจไทยไม่รับใช้พวกเผด็จการรักชาวบ้านปกป้องพี่น้องชาวไทย ยศแค่จ่าเพียงนี้ก็พึงพอใจ จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดง
ขอเสียงคนรักตำรวจหน่อยครับ โอ้โห ขอบคุณครับ
ยศแค่ตาวาสนาบ่ได้ติดดาว แง่งเขาเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย รักเสื้อแดงไม่เปลี่ยนแปลงร่วมสู้ด้วยกัน สู้ฝ่าฟันเพื่อประชาธิปไตยรวมเรียกร้องรวมปกป้องสิทธิคนไทยเผด็จการยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้อายุติธรรม มาวันหนึ่งจ่าประสิทธิ์ต้องปวดกโลกถูกย้ายโยกคำสั่งฟังแล้วน่าคำขึ้นเวทีคนเสื้อแดงพาพจน์ไม่งามคนไทยตาดำๆถูกเหยียบย่ำทำเฉยได้ไง ตำรวจไทยไม่รับใช้พวกเผด็จการรักชาวบ้านปกป้องพี่น้องชาวไทย ยศแค่จ่าเพียงนี้ก็พึงพอใจ จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดงแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดงแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อ แดง จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจก็ยังอยู่กับคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับ ตบมือเป็นกำลังใจให้นักต่อสู้ประชาธิปไตยจตุพรพรหมพันธ์เดินทางมาถึงแล้วครับ นะครับ ประเทศไทยโชคดี ถามว่าโชคดีอย่างไร ประเทศไทยโชคดีที่มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไงครับ ประเทศไทยโชคดีที่มีพี่น้องคนเสื้อแดงยังไงครับ และประเทศไทยก็ยังโชคดี ที่มีบุรุษประชาธิปไตย วันนั้น ถ้าไม่มีบุรุษผู้นี้ ถ้าไม่มีคนเสื้อแดง ผมไม่ทราบว่า วันนี้และอนาคตอีกข้างหน้า ประเทศไทย อนาคตของเราและลูกหลานของเราไม่รู้จะเป็นยังไง บุรุษที่ผมพูดอยู่ถึงตอนนี้นั่นคือบุรุษประชาธิปไตย เขาเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ หลายคนรู้ว่าเขาเป็นคนใต้ แต่คนใต้อย่างบุรุษผู้นี้ มีหัวใจสิง ขาข้างหนึ่ง อยู่นอกคุก อีกข้างหนึ่งอยู่ในคุก ส่วนตัวและลำคอส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในคุก บุรุษที่ผมกล่าวถึงคือจตุพรพรหมพันธ์ครับ
เป็นนักต่อสู้ที่มีอุดมการณ์ ตำแหน่งหน้าที่ เป็นแค่หัวโขน อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเท่านั้นเอง ตัวผมเองและผมเชื่อว่าพี่น้องคนเสื้อแดงและคนไทยหลายๆคน อยากให้ท่านได้มีตำแหน่งทางการเมือง เพราะ ที่พวกเราคิดแบบนี้ เนื่องจากว่าเราต้องการคนดีๆไปบริหารประเทศ เราต้องการคนที่มีอุดมการณ์ไปดูแลประเทศชาติใช่ไหมครับ แต่วันนี้พี่น้องไม่ต้องเสียใจ เมื่อถึงวันนั้น ผมเชื่อว่า คนดีอย่างเขา คนที่ตั้งใจทำงานอย่างเขา คงได้มาถึง แต่ตอนนี้อดใจรอไปก่อนเนาะ อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ณัฐวุฒิใสยเกื้อไปแล้วคนหนึ่ง เออนะครับ ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่ ผมไม่ได้มองว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์แค่จะต้องเป็นรัฐมนตรี ผมเชื่อว่าคนดีๆอย่างนี้ ที่มีอุดมการณ์อย่างนี้อนาคต ต้องไปไกลกว่านี้นั่นหมายความว่า นายกรัฐมนตรีก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับบุรุษผู้นี้ผมตั้งใจไว้อย่างนี้จริงๆและผมก็อยากให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคต เพราะผมเชื่อว่าถ้าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอุดมการณ์ ประเทศชาติและประชาชน คงจะก้าวไกลและมีความสุขใช่ไหมครับ อ้าววันนี้เราเป็นกำลังใจให้กันไปกันให้กันและกันไปก่อน ไหนใครมาจากลำพูนยกมือขึ้น เมื่อคืนใครเจอจ่าประสิทธิ์ที่จังหวัดลำพูนยกมือขึ้น แม้ผมกับท่านนี่ไม่ไม่ต่างอะไรกันนะฮะ เมื่อคืนอยู่โน่นวันนี้มาอยู่นี่อีกแล้ว ใช่ไหม โอ้ยทำยังไงได้เราเกิดมาเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมครับ โอ้เราเกิดมาหัวใจสีแดง มีความสุขกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสแล้วก็หลวงพ่อทุกๆรูป นะครับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการของวัด รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆฝ่าย ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ ที่อำนวยความสะดวกในการที่มาดูแลความปลอดภัย และที่ขาดไม่ได้ มีเวทีเสื้อแดงที่ไหนก็เห็นเขาที่นั่นนอกจากพวกเราคนเสื้อแดงแล้วอยากให้พี่น้องคนเสื้อแดงตบมือเป็นกำลังใจให้กับกาดนปชของเราด้วยครับ ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและเข้มขันนะครับ ผมเองเพิ่งกลับจากประชุมพรรค และก็เข้าบ้านพักอาบน้ำก็ต่อมานี่ คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เพิ่งจบจากการจัดรายการชูธงนะครับก็เลยเดินทางมาพบพี่น้องที่นี่มาเป็นกำลังใจกัน เพราะทราบว่าหลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัด บางคนก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลย เมื่อคืนก็เกือบทั้งคืนไปนอนแป๊บเดียวก็เดินทางมายังไม่ได้นอนเลยเหรอฮะ ไม่เป็นไรโอ้ตบมือหัวใจแพทย์หน่อย ขอบคุณท่านสสสงวน นี่เป็นสสที่มีอุดมการณ์คนหนึ่ง เป็นสสที่มีหัวใจสีแดง เมื่อคืนก็เจอกันอยู่ด้วยกันที่ลำพูน นะครับเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูน และที่สำคัญที่สุด เป็นสสผู้ชายในพรรคเพื่อไทยที่ได้คะแนนสูงสูงสุดของประเทศไทยสงวนครับนี่ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเสื้อแดงที่เดินทางจากลำพูนมาด้วยกันอยู่ด้วยกันน่ารักมาก เป็นพี่ชายที่น่ารักไม่ว่าจะงานนอกสภาในสภาพี่เขาทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ ตัวผมเอง ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับหลังที่ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนก็ไปอยู่พื้นที่ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเราต้องเกาะพื้นที่ไว้ต้องทำพื้นที่ไว้งานเยอะ เยอะมากนะครับ <laughs> เยอะจริงๆด้วยเยอะจนไม่มีสตางค์จะช่วยงานครับพี่น้องครับ <laughs> เงินเดือนไม่เหลือเลยติดลบ ไม่ใช่ว่าช่วยอะไรมากมายหรอกช่วยนิดๆหน่อยๆแต่งานมันเยอะแต่ไม่เป็นไร นะครับ ขอหมอลำ โอ้คงได้ฟังเอาสั่นก็ฟังโลด รักสาวเสริมสวยนะครับ
กราบขอพร คุณพระช่วย มาเจอสาวเสริมสวยผู้งาม โก ยิ้มมาใส่ หานแอมแหวนงามใส แนมยามใด แห่งโกยืนโชร่างสง่างาม เจ้าผู้หัวยุ่มยาม เจ้าผู้หัวยุ่มยามบัดซอยแตง เดือแปลงผม คนนิยมมาอุดหนุน ซอยแม่คุณ บ่มี วางเออ
อ้าว แหลแหลแหลอ้าว ขอบคุณครับ
โอ้ยเด้นางหัวใจบางหมวนอคำนางเจ้าผู้แก้มป่วยรวยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยคนโกมีคนหุ่มส่องแนมเหลียวบังแก้มบังแก้มตาละเนาะบังแก้มกระนวลพองสดใสเป็นตะสุนตาบายเบิ่งบ่ได้พอแล้วตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่างสวยดังตากวางในเทพนิยายมือเรียวจะเหลียวมองใช้ไหลเล็บมือใส่ใสใส่น้ำยาบางๆได้เห็นนางคันนี้เดินผ่านเจ้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านลาโคบริการทั้งคนหนุ่มคนสาวตาเซ็ตปล่อยเป่ามาเฝ้าเสริมความงาม คนตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนขอแค่มาส่องแยงลืมกินข้าวแรงจนลูกเมียมาตามความงามเจ้าไปมาเห็นกะตาความงามเจ้าไปมาเห็นกะตาซุ้มดาราบาโกก็ยังแห่หุ่นนาง เบาห่างคือพี่ก็เลยหลงซุ้มเบาห่างคือพี่ก็เลยหลงใจพะวงน้ำสาวนางเงาที่เป็นบาเที่ยวมาละตัดผมบ่เศร้าผมบ่ทันยาวก็เฝ้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดังและตาซอยมาเสริมกำลังใจเติมพอใดมีความสดใสไปมือหนึ่งแน่นางเอ้ยมาหัวใจลั่นถึงยำแฟนถึงเพื่อนมาบ่สำนารถเก่งแวมายำบ่สำนารถเก่งแวมายำมีแต่คนมาถามนางท้องที่เป็นครูหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสจก็เอาเงินมาทุ่มสจก็เอาเงินมาทุ่มไฟที่ลงหลุมคือหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบหมายปองน้องนางเต็มสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รวยหากพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยไว้เสริมพี่คนเดียวเที่ยวไปจ้องเที่ยวไปแลมองยามเศร้ายามค่ำแน่นางเอ้ยยังมีคนนั่งคำมาคุยเจ้าบ่ว่าทุกยังไงก็เลยจอคิวสวยทุกยังไงกันโชคบ่อำนวยหลงมักเขาเสริมสวยที่ป่วยตายละเด้อน้องสิป่วยตายแต่น้ำน้อง
<laughs> ลำทั้งคืนเลยวันนี้นะครับไม่ไปไหนอยู่เป็นเพื่อนกัน นะครับดีใจนะครับที่พวกเรามาร่วมกัน ฮะ โอ้ไม่ได้หรอกพี่ใหญ่ผมรออยู่ข้างหลังนะครับเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปประชุมสภาอีกนะครับ พี่น้องครับ กุหลาบแดง กุหลาบแดงบ่ แมนบ่ บ่แมนสาธิตกุหลาบแดงบ่แมนสาธิตเด้อ <laughs> นะครับพี่น้องครับ หลายคน ไม่เข้าใจ แต่พวกเราคนเสื้อแดงเข้าใจหมดแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามก็เข้าใจแต่มันทำเป็นว่าโง่ นึกว่าคนไม่รู้เรื่อง เขาเรียกว่าเคยหากินแบบนี้แล้วได้ผลก็จะเอาเรื่องแบบนี้มาหากินอีก นั่นหมายความว่าการที่เราจะไปแก้ข้อกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองในกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ มันไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองในประมวลกฎหมายอาญาเลย มันคนละฉบับคนละเล่ม แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยชอบนัก การที่ดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องแล้วมาทำลายทางการเมืองทำลายคู่ต่อสู้ในทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับ เออไอ้ผังล้มเจ้าอะไรที่มันเขียนเข้ามานั่นน่ะล้วนแต่เป็นความเท็จทั้งสิ้น พันตำรวจโททักษิณชินวัตรโน่นอยู่ดูไบโน่น มันเกี่ยวอะไรกับผังล้มเจ้าที่นี่วะใช่ไหมครับ พลเอกชวลิตนอนอยู่บ้านไม่รู้เรื่องมีส่วนเกี่ยวข้องกับผังล้มเจ้า แกนนำของเราตู่จตุพรณัฐวุฒิใสเกลือและอีกหลายๆคนยืนอยู่บนเวทีถือไม้มือเปล่าๆเรียกร้องประชาธิปไตยมันบอกว่าจะล้มเจ้า พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย จะยื่น ในการที่จะเสนอเรื่องกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่มันอยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะไปแก้เกี่ยวกับที่มาของวุฒิสภา ไม่เกี่ยวกับหมวดพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในหมวดของประมวลกฎหมายอาญาเลยไม่เกี่ยว แต่มันเคยทำมาหาแดกภาษาบ้านผมนี่คนอีสานก็บอกเฮ็ดมาหาแดกบักหาเมือง เคยทำแล้วได้ประโยชน์ก็เลยพ่วง เพื่อเป็นความชอบธรรมให้กับตัวเอง ไม่มีคนไทยคนไหนไม่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ ไม่มี เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นเพราะประเทศไทยย่อมยืนเคียงคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ คนเสื้อแดงและแกนนำทุกคนผู้รักประชาธิปไตยรวมทั้งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรรวมทั้งคุณ ณัฐวุฒิคุณจตุพรและพวกเราหลายๆคนก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เคยทำมาหาแดกโดยเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้อง เราเทิดทูนไว้เหนือดวงใจอยู่แล้ว แต่ไอคนที่อ้างว่ารักสถาบันรักสถาบันสุดท้ายมันก็ดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องไอ้พวกนั้นแหละก็เรียกว่าพวกทำลายสถาบัน คนเสื้อแดงรักอยู่ในใจอยู่แล้ว มันเอามาตรฐานอะไรมาวัดว่าคุณรักสถาบันมากกว่าผมใช่ไหมครับ ไอ้พวกนี้นี่มันสู้ทักษิณไม่ได้ มันสู้คนเสื้อแดงไม่ได้และมันสู้พวกเราที่รักประชาธิปไตยไม่ได้เลือกตั้งกี่ครั้งร้อยครั้งพันครั้งมึงก็แพ้พันตำรวจโททักษิณอยู่นั่นแหละเชื่อผมเถอะ ถ้าขืนยังเล่นการเมืองแบบนี้ ผมเพิ่งเป็นนักการเมือง เพิ่งมีโอกาสรับใช้พี่น้องเพิ่งมีโอกาสเข้าสภาผมไปเห็นเขาเล่นการเมืองแล้วเดิมๆซ้ำซากไม่พัฒนา จับผิดแต่คนอื่นกล่าวให้ร้ายแต่คนอื่นตลอดเวลา คุณจตุพรมีคิวปราศัยมีโทษทีมีคิวอภิปรายในสภาเมื่อไหร่พอมันรู้ว่าคุณจตุพรมีคิวอภิปรายในสภามันเรียงคิวกันเป็นตับ แค่ลุกขึ้นยังไม่ได้พูดอะไรเลยแค่ลุกมันก็ประท้วงแล้วไอ้พวกนั้นนะพี่น้อง เขายังไม่ได้พูดกล่าวหาใครหรือเนื้อหาอะไรเลย และในสภาทุกครั้งที่คุณจตุพรลุกขึ้นอภิปรายไม่มีการที่จะไปกล่าวให้ร้ายคนอื่นพูดตามข้อเท็จจริง แต่คนที่พูดจริงอย่างจตุพรพรหมพันธ์มันทำใจไม่ได้ นี่ทุกวันนี้ถ้ามันฆ่าได้มันฆ่าไปแล้ว เชื่อไม่เชื่อ ปะโท ไอ้พวกนี้นี่ถ้ามีคนดีๆอย่างนี้อยู่มันถือว่าเป็นเสี้ยนหนามของมันมันไม่ได้พูดได้เกิดทางการเมือง แต่ผมบอกว่ามึงโง่มึงเล่นการเมืองแบบนี้มึงไม่ได้ใจประชาชน เล่นการเมืองเหมือนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็โทษทีอย่าว่าแต่หนีไปอยู่เมืองนอกเลย ต่อให้เขาตายไปจากโลกนี้เขาก็ยังอยู่ในหัวใจของประชาชนใช่ไม่ใช่ แต่เล่นการเมืองแบบประชาธิปัตย์นี่เขาเรียกไม่ได้อยู่ในหัวใจเขาเรียกว่าเหยียบหัวประชาชน สมน้ำหน้าเนี่ยมันตั้งรัฐบาลเงาอีกแล้ว ผมก็สาธุให้มึงเป็นรัฐบาลเงาตลอดชาติเถอะวะ นี่โชคดีนะนะ เที่ยวนี้มันไม่ง่ายสำหรับประชาธิปัตย์แล้ว นอกมีตู่จตุพรณัฐวุฒิใสเกลือวรชัยเหมะวิภูแถลงหมอเหวงกอแก้วพิกุลทองและก็อีกหลายๆคนที่เป็นแกนนำเสื้อแดงไปเป็นสสในสภา และที่สำคัญที่สุดนี่มีปากหมายังจ่าประสิทธิ์อยู่ที่นั่นด้วย มันไม่ง่ายหรอกครับ ผิดถูกกูประท้วงมึงไว้ก่อน ยังไงยังไงมึงก็ต้องผิดแน่ข้อบังคับข้อที่หกสิบเอ็ดนะนะ และประท้วงทีไรได้ผลทุกทีเลยมันไปไม่ถูกและมันก็หยุดทันทีเลย และหลายคนก็โดนถอนคำพูดมาแล้วใช่ไหมครับ เออนะครับ นี่ถ้าไม่มีณัฐวุฒิอยู่ข้างหลังพอจ่าประสิทธิ์ลุกขึ้นประท้วงณัฐวุฒิบอกว่าจ่าจ่านั่งลงก่อน จะลุกขึ้นที่ไหนจ่าจ่านั่งลงก่อนณัฐวุฒิไอ้ผมก็เกรงใจพี่เขาก็เลยนั่งแต่ตอนนี้ณัฐวุฒิไปเป็นรัฐมนตรีแล้วโน่นนั่งอยู่ข้างบนแล้ว ไม่มีสิทธิ์มานั่งอยู่กับผมแล้วไม่มีสิทธิ์มานั่งอยู่ข้างหลังผมแล้วและไม่มีสิทธิ์บอกว่าจ่าจ่านั่งลงก่อนเสร็จกูแน่เที่ยวนี้มึง เสร็จกูแน่ ใช่ไหมครับ เออเอ้าพูดแล้วก็ดึก บ่ต้องขอมาลำดอกฟังจตุพรก่อน อ่ะนะครับ อ่าตอนนี้คุณจตุพรพร้อมยัง ฮะ พร้อมแล้วใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวผมไม่ไปไหนหรอก ผมจะอยู่กับท่านเกือบทั้งคืน ใช้คำว่าเกือบเพราะว่าผมจะต้องไปประชุมสภาแต่เช้า นะครับมีการประชุมกรรมาธิการตำรวจด้วย นี่ได้เป็นสสและได้เป็นกรรมาธิการตำรวจด้วย นะครับ พอไปเป็นกรรมาธิการ